สวัสดีครับพี่วากิครับผม เมนูเด้อผัดหมี่ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยเป็นนี่ มามาพี่น้องมา โอ้คักขนาด ส้มตำ ส้มตำเด้อส้มตำผัดหมี่พี่น้องเอ้ยผัดหมี่บักหลายเลย ส้มตำแซ่บๆโอ้แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเลย โอ้ย
เออโต๊ะใหญ่เลยยี่ผ่าเลยยกมา
อืม
เอาของออกยกมาโต๊ะมาเลย
เข้ากันขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยผัดหมี่ตำบักหุ่ง ผักกาดพี่น้องเอ้ย ผักกาดจิ้ม
ไปอากินก่อน
อืมกินมา เป็นหัวแม่ เอากินเลย อ่าเอา ผัดหมี่ส้มตำลูก เรื่องสูง สูงสูงนั่งขึ้นเหยียบขึ้นเออ เออ ส้มตำ กินลงไป อืม ผัดหมี่ส้มตำ ส้มตำผัดหมี่ อืม แซ่บๆ อืม กินได้ลูกกินได้ แซ่บ โอ้ตำบักหุ่งพี่น้องเลย ตัวปลาแดก ตัวปลาแดกพี่น้องเลยแซ่บ อืม ขึ้นมากล่องให้ลูก อืม อร่อยไหม โอเค มาเถอะพ่อมาเถอะ เดี๋ยวพ่อมากินข้าวน้ำเถอะ มาเลย
ตา
ทำมัน กินกินนี่กินกินกินมากินเลย เอาส้มตำเอา มา กินได้หลายคนเลยมันยังแซ่บ
กินอยู่เลยนะ เอาล้างมือก่อน
มามามาใครกินกับข้าวมาเลย กินได้หลายคนเลยมันแซ่บ อืมไม่เผ็ดหรอกอืมเอา อืม เอา เอา เอาเอากิน กิน แซ่บๆเลย ส้มตำกินเป็นไหม ส้มตำกินได้ไหมไม่เผ็ดหรอก
น่ะ
อืมเอากิน อืม เข้ากันดีครับ ตำบักหุ่งก็ ผัดหมี่
ผัดหมี่
อืม โชว์เรื่องลูกโชว์เรื่องอืมขับปากโชว์เรื่องลูกเออ แซ่บแบบพูดแซ่บแซ่บ แซ่บพี่น้องมาจ้ะ
แซ่บๆเด้อจ้ะ
อืมน้ำส้มตำ อืม อืม
อันนี้คืออะไร
อะไร ไปแดกไปแดกลูก กินบ่เป็นก็จะบ่กินแต่บ่ต้องกินลูก โอ้ อืม อืมมาลูกมา อืม อืมครับพี่น้องเอ้ย อืม
เกี่ยวเขาในมึง เอาเนาะทำแล้วมารอหลายดอก
เอา นี่ส้มตำเอาบ่
บ่เอาแค่นี้
เอาท่านก็เอาพอ เออ อืม จับบ่
แซ่บ
เออ จับไปหลาย
แซ่บหลายๆเด้อพี่น้อง
อืม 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 โอ้สุดยอดสุดยอด ผัดหมี่บ้านๆ อืม เอาออกข้างทางก่อนลูก อืม แซ่บตำบักหุ่งพี่น้องเลย่
แม แตงโม
อืม โอ้ย แซ่บคักขนาดพี่น้องเลย ลาละครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ